โอเคทุกคนมาจาก theater กันใช่ไหมใช่แล้วแต่ไม่ใช่ เป้นะคะเป้มาเตรียมตัวตรงนี้ตั้งแต่2 ทุ่มพูดเลย ความลูกค้า VIP โอเคทุกคนวันนี้นะคะเราก็กลับมาพบกับ ครอบครัวของเราครอบครัวเดอะซุม เมื่อกี้ก็ที่บอกไปนะคะว่ามาเตรียมตัวตั้งแต่2 ทุ่มแล้วก็คือมาโหลดเกมใดๆแล้วก็มาสร้างตัวน้องโมบายนะคะนี่น้องโมบายชุดสีชมพูของเรานะคะ ก็อันนี้เป็นชุดแบบชุดประจำวันน้องโมนี่เห็นปะเหมือนเวอร์เหมือนรูปที่น้องโมเพิ่งลงล่าสุดเวอร์ แล้วชุดว่ายน้ำแล้วชุดหน้าร้อนชุดหน้าหนาวนะคะแล้วก็ด้วยความที่น้องโมเนี่ยเป็นน้องเล็กสุดในบ้านของเราน้องโมก็เลยจะยังเป็นเด็กมัธยมอยู่นะคะวัยรุ่นอยู่นะคะ ก็คืออันนี้เลยคิ้วเปเป้ต้องอันนี้เท่านั้น <laughs> ต้องอันนี้เลยคิ้วที่แบบดูเหมือนจะธรรมชาติแต่ก็ไม่ธรรมชาติ เพราะว่า เขียนเอานะคะ สรุปจบไลฟ์ได้2ชั้นสร้างบ้านเหรอเปล่าตา2ชั้นนี่แหละก็คือหมอคะ help me อยากได้ตา2ชั้นค่ะ ก็คือทุกคนรู้ป่าวว่ารูปไหนเป็นแบบตอนนี้กำลังดูรูปไหนอยู่ก็คือดูรูปนี้นะคะ <laughs> ดูรูปโปรไฟล์บอลตา ใช่ไหมฉันทุกคนดูหน้าม้านี้ดิคือแบบคือเดอะซิมแบบทำไมแบบ ทำหน้าม้าให้ดีๆไม่ได้หรอดูนะทุกคนดูนะทุกคนดูหน้าม้าดิโอ้โหอะไรอ่ะ ไม่ได้ปะนี่น้องโมใช้อันนี้แบบเป็นผมสีสี เนี่ยทำไมมันจะต้องทำหน้าม้าแบบอะไรอ่ะ ทำหน้าม้าดีๆให้กันสักหน่อยได้ไหมอ่ะ มันแบบก็คือปิดคิ้วทับคิ้วไปเลยไม่มีคิ้วไปเลยคิ้วที่ภาษาสรรสร้าง ไปไม่ต้องแต่งอวตารที่เหมือนตัวเองหรอกแต่งตามที่ชอบเลยแล้วไปแต่งหน้าทำผมให้เหมือนตัวที่สร้างแต่ <laughs> เอา แต่งอันนี้ไม่ต้องเหมือนแต่ไปทำตัวจริงให้เหมือนอันนี้แทน
Huh.
นี่ จีเนียสฉลาดมากเลย <laughs> เอาสีน้ำตาลโอ้โห เหมือนขนอันนั้นอะตัวบุ้งอะโหพูดละขั้นเลย พูดละขนลูกเลย ปากแบบนี้ต้องทาลิปมันสักหน่อยนะคะ ยังไงอันนี้เหมือนไปกินแบบ ไดฟุกุแล้วแบบแป้งติด น้องเป็นใครคะเนี่ย ทุกคนไม่สวยเลยอะนอกจากมันจะไม่เหมือนฉันแล้วมันก็ไม่สวยด้วย ปากก็เหมือนสุด <laughs> ทุกคนให้เลือกระหว่างอันนี้สองทรงนี้สองทรงนี้ โอ้ยทำหน้าดีๆสักหน่อยสิไม่ทำยักคิ้วหลิ่วตาอะไร ทำหน้าดีๆ หยุด หยุด ทำหน้าดีๆ เอานี้ เอานี้เคาะเอาแล้วพอหยุดน้องโมพี่ขอทรงนี้แล้วกันนะ ถือว่ามิตรภาพเรา ที่สั่งสมกันมานานนะคะ ไปเสื้อเลยเอาเลยเริ่มเลย เอาเลยเริ่มเลยชุดเนี้ย น่ารักป่ะที่แต่งมาทั้งหมด <laughs> เสื้อแขนยาวที่ฟ้าสลับขาวอ่ะเธอชอบใส่นี่อันไหนอ่ะ อันไหนเหรอ แขนยาวฟ้าสลับขาวคืออันไหนอ่ะ ก็คือสควิดเกมเนอะโอ๊ยอยากเป็นเจ้า มันร้องว่าไงนะ I'm just like you just like you you're just like me you're just like me
Ah.
Girl like you เจ้าหญิงบาร์บี้มากเลยอะ อยากมีชุดแบบนี้ใส่อ่ะแบบในชีวิตจริงอ่ะทุกคน แค่นี้แหละ โอ้ยจืดมากเมื่อเทียบกับเพื่อนแล้วจืดเลยจืดที่สุด ไปเลยชุดนอนเลยค่ะชุดนอนเราก็จะเป็น ฮะคุณหนู ชุดนอนเปเป้จะเป็นเสื้อยืดกับกางเกงขาสั้น เสื้อยืดเฉยๆอะเสื้อยืดอะเอ้ยโป๊อีกแล้ว โป๊อีกแล้ว ช่วยด้วยโป๊อีกแล้วเสื้อยืด ทำไมสีมันจัดจ้านอะไรขนาดนี้
Ooh.
ช่วยด้วยโป๊อีกแล้วโป๊อีกแล้ว
Mm-hmm.
กางเกงนี้แม่มีสีชมพูไหม ไม่สวย ไม่สวยสีฟ้าสวยสุด Sleeper ไม่ต้องมีราคาไปเลย
Hmm.
ไปอันต่อไปโอ้ยอะไรอ่ะอุ้ยอุ้ยแต่รองเท้าเลิศนะคะเนี่ย เอาใส่อันนี้ก็ได้เราใส่อันนี้ก็ได้ ยอดนักสืบจิ๋ว
Oh.
เอ้ยชอบชอบนางชอบ โอเค ที่บริษัทเรียนค่ะ เป้าหมายปณิธานสูงสุดก็คือความมั่งคั่งเท่านั้นค่ะผู้ดีมีคฤหาสน์ใหญ่โต เศรษฐีรวยเลิศ ซิมคนนี้ต้องการที่จะร่ำรวยมีอาชีพประสบความสำเร็จซิมคนนี้ต้องการครอบครองบ้านขนาดใหญ่โตหรืออ่ะเอานี้เอานี้ ต้องการที่จะร่ำรวยค่ะและยังไงได้เชี่ยวชาญธุรกิจมา
Ah.
เอามา ก็ไม่ได้อยากเป็นนักธุรกิจเท่าไหร่นะอยากแค่อยากรวยคุณพี่ ไม่มีแหละ <laughs> ไปเลยค่ะสวัสดีฉันชื่อ PupeBNK เสียง
Buetalix Orarba.
โอ้โห เสียงเล็กเกิน
Sapoma Wabasi.
อันนี้ได้อยู่ อุ้ย ทุกคนเสร็จแล้วสมาชิกคนเราเป็นพี่น้อง พี่สาว น้องสาวกันหมดเลย ทำไมคนนี้ใส่หมวกอ๋อ เป็นเหมือน ใช่ นี่ ชุดนี้ โมบาย ยังไงซิเรา เปลี่ยนทรงผมไหม หรือทรงนี้ก็เหมือนกันไปเลยสิคะ ทรงเดียวกันไปเลย ให้เขารู้ว่าเป็นพี่น้องกันหรอ ไม่ จะเปลี่ยนเป็นชุดประจำวัน แล้วมันต้องทำท่าเหมือนกันอะไรอย่างนี้เลยเนี่ย ถ่ายรูปใหม่ได้ไหมคะ บันทึกครอบครัวก่อน เอ้ย ทำท่าเหมือนมาด้วยกันหน่อย <laughs> ทำท่าเหมือนมาด้วยกันหน่อยสิ
Uh-huh. Hmm.
บันทึกสมาชิกครอบครัวเข้าสู่คลัง โอเค บันทึกแล้ว เล่น เล่นค่ะ ได้เล่นแล้ว <laughs> รู้เลยสามัคคีกันมาก เราจะเริ่มที่ฤดู เอาฤดูอะไรดี เอาที่ฤดูร้อนไหม เอาฤดูร้อน ประเทศไทยเป็นเมืองร้อน อันไหนนะ อยู่อันไหนแล้วนะ เมื่อกี้อันไหนนะ เมื่อกี้คือไหนนะ อ๋อไม่ใช่อันนี้ อันนี้เมืองแวมไพร์ อยากอยู่อันนี้ อยากอยู่เอเวอร์กรีนอะ ก็ใส่สูตรมาเทอร์โหลดไปเลยสิคะ มันใส่ตอนนี้ได้ปะ ใส่ตอนนี้เลยได้ไหม อันนี้คืออพาร์ตเมนต์ใช่ไหมทุกคน อยากอยู่เป็นบ้านเลยอะ เอาอันนี้ไหม อยู่ท่ามกลางอะไรเนี่ย หรืออันนี้ เล็กจัง มันมี1ห้องนอน1ห้องน้ำเองอะ อ๋อ ชื่อบ้านมุมคลองว่ะ เราอยู่ในคลองหรือ ทำไมมันดูแบบ ไม่น่าอยู่เลย ตรงเนี้ยดูน่าอยู่ เดี๋ยวเราอยู่อพาร์ตเมนต์ อยู่บ้านหลังนี้ อันนี้ไหม มี2ห้องนอน1ห้องน้ำก็ได้อยู่นะ ดูมลพิษเยอะไปนะ จริง เอาอันนี้ไหม ขอดูข้างในบ้านก่อนได้ไหมคุณพี่ ไม่เป็นไร เอาเลย เริ่มเลย กลัว ดูละแวกบ้านดิ ดูแห้งแล้งมากอะทุกคน ไปเลยค่ะ กระท่อมปลายนา เราได้เริ่มเกมแล้วทุกคน เอาเป็น อ้าวนี่ไงสีชมพู ก็ชมพูอ้าวไม่ชมพูเท่าไหร่ อันนี้มีน่ารักน่ารักไหมนี่ไงนี่สีชมพูอันนี้เป็นห้อง น้องโมกับน้องเป้แล้วกันนะเป็นห้องเล็กก็ได้เป็นห้องน้องโมกับเปเป้ แล้วก็ ไอเป็นห้องพี่แก้วกับโนโน เอาสีนี้ไป ค่ะในห้องนี้ไม่มีอะไรเลยตู้เสื้อผ้ากระจกอะไรอย่างเงี้ยไม่มี เลยไม่เป็นไรเราแบบ เราประหยัดแต่ว่าอันนี้อ่างอาบน้ำมันช้ามันทำให้อาบน้ำช้าเพราะฉะนั้นเราจะยังไง เราจะทุบมันทิ้ง เราก็จะนี้อันนี้ได้ทั้ง shower ได้ทั้งแบบว่าฝักบัวแล้วก็ แบบแช่น้ำ สวย อันนี้ล็อกประตู ก่อนนะคะ อ่ะ เนาะปูเป้นอนแล้วล่าสุดปูเป้นอนแล้วค่ะเอ้าไปงีบที่ไหนอ่ะ ไม่นอนในบ้านด้วยนอนข้างถนนด้วยคุณพี่อันนี้คืออะไรเหรอคะ เช็คข่าวก็สิบโหวตโครงการในละแวกแถวบ้านคือนี่ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ยทำไมดูแบบอะไรคะมันเพิ่งเริ่มไม่มีอะไรตื่นเต้น ไม่มีอะไรเต้นอะไรความรู้สึกของการบทขยี้ระดับเจ้านายสุดยอดอะไรเนี่ย เธอไปถึงชอบการเล่นวิดีโอเกมโมบายอันนี้โมบายอ๋อชอบค่ะชอบ
Clevite Force.
น้ำหนึ่งได้ทักษะการเล่นตลกว่ะเฮ้ยเหมือนตัวจริงเวอร์
Tribal Dormf.
แถวบ้านดูแห้งแล้งมากจริง
Awavini? And Fabi.
น้ำหนึ่งได้ทักษะการเล่นตลกทุกคน แล้วเมื่อไหร่ จะกลับเข้าบ้านถามจริงเข้าบ้านเถอะ
Uh-huh.
กลับบ้านไหม
Gonafinu.
เข้าบ้าน
Yatorba Meljana. Dorna.
อ๋อในบ้านมันไม่มีเก้าอี้นั่งอ๋อเก้าอี้มันเต็มมันเลยต้องไปนั่งนอกบ้าน
Renoy Foibi. Phinia Payfem. Scoompa.
ออกมาอีกแล้ว
Watanabe.
ไปไหนอะ
Wabarani Zimze.
พูดคุยเอาแล้วไม่ชอบเนี่ยวิตกกังวลแล้วก็จะไปคุยกับคนแปลกหน้า เป็นอะไรเป็นอะไรคะ เอาโมบายได้รับทักษะการเล่นตลกอีกแล้วว่ะเอายังไงสิวงนี้มันยังไงเนี่ยคุยเรื่องอะไรกันเลย
Senzibi Jalurba Rinka. Yakalo.
ฉันว่าฉันต้องซื้อเก้าอี้อีกอันเพราะว่าฉันไม่มีที่นั่ง
Shinisi Abimo. Finbayanafem.
ฉันไม่มีที่นั่ง
Tribal Dormf.
อ่ะมีกิจกรรมอะไรที่แบบ
Awavini?
ทำกับเพื่อนไหม
Essenoi. Flurry.
เอ้ยนี่เขาล่าเริงแล้วฉันได้ทักษะการเล่นตลกมาอีกแล้ว
Malibo. Telvajero Umpra.
นั่งอยู่ในวงนี้แป๊บเดียวได้เลยทักษะการเล่นตลก
Fabane. Vobi Ibsa Bibdo.
เป็นใครกันเนี่ย
Quest.
นี่เราเป็นใครกันเหรอคะ เฮ้ยพี่แก้วทำอะไรอ่ะพี่แก้วทำอะไรอ่ะ
Oh! Watuni?
รอแร่รอแร่หรอ
Nard Divish.
พี่แก้ว
Wabarani Zinze.
กับน้องหนึ่งใคร
Snow
น่าจะทำกับข้าวได้ดีกว่ากันคะพี่แก้วปวดฉี่ล่าสุดน้ำหนึ่งทำกับข้าว
Bethate Shamagra. Grinoy Foibi.
ให้เพื่อนๆกินหน่อย
Nuka Kalang.
ปรุงอาหารเอ้ยหรือปรุงอาหารด้วยกันปรุงอาหารด้วยกันดีกว่า
Ula. Sabrita.
กับทุกคนเลยเย้อาหารเช้าหรูหราจานแฮมหรูหราอาหารตุรกี ข้าวปั้นโอนิกิริเอาอะไรดีเอาอันนี้เอาอันนี้เอาอันนี้อาหารตุรกี ทำกับข้าวค่ะทำกับข้าวทำกับข้าวค่ะฮัลโหล
Mimla Sheshere. Wikitaka Baru. Grenea.
Ombiva,
คนมันโกรธใครมา
Hazel.
Nakaner,
อ้าวล่าสุดยังไงน้ำ
Luchi,
Vepi.
หนึ่งฉันเห็น
Bishi Panoisa Moik Rasha,
นะจ๊ะ
Talaflea.
Ludra,
นางสารปีปี้ฉันเห็นนะ
Pesone Simba.
ก็ยืนตบมืออย่างเดียวจริงๆอ่ะ
Ah, Zilnaroy.
เอาทำเสร็จแล้วเหรอไหนอะข้าว ไหนอะอ๋ออยู่ในนี้อยู่ในนี้อยู่ในเตาอบ
Perimasaur.
อะไรพี่แก้วพี่แก้วเป็นไรคะพี่แก้ว
Uh-huh.
พี่แก้วเป็นไรคะ
Yibs. Uh-huh.
จะรอดไหมนี่รอดเอ้ยพอแล้วเพื่อนมันสุกแล้วมันสุกแล้ว ถ้าเอาไปอีกมันจะไหม้เพื่อนมันสุกแล้วอะไรอะไรทำอะไรอีกทำอะไรอีกน้องโมทำอะไร ทำอะไร ไฟไหม้ ไฟไหม้ ฉันว่าแล้วฉันว่าแล้วว่ามันต้องไฟไหม้ ร่วมด้วยช่วยกันสิคะ ยังไง ยังไงต่อ มัน ดับไฟเองโอ้ทุกคน ไม่มีตังค์ซื้อ ไม่มีตังค์ซื้อเตา บายทำอะไรหรอ ทำสลัดผักสวนครัว
Oh, Langy,
ไม่มีตังค์ซื้อเตาแล้วเหลือตังค์อยู่38 บาทนะทุกคน
Bomb Karu, Makanurf, Evil, Bonfe,
อุตส่าห์ซื้อเตาราคาแพงมา
Miso, Oh,
ไฟไม่ไหม้ไง
Conco Huh. Kiarba Mimle,
ก็คือต้องกินสลัด วนไปนะคะจนกว่าจะมีตังค์ซื้อเตานะคะ
Sawata Leroy Abini, Gniravini.
ไม่มีอะไรทำแล้วงานก็ไม่มีงานก็ไม่ได้ทำว่ะ วันแรกก็หดหู่แล้วหดหู่มาก
Huh.
เธอยังไม่พ้นวันเลยอะ ค่ะกินข้าวค่ะ โอ้ยเป๊เป้ตื่นมาตอนตี 3เหรอคะตื่นมาทำไม แล้วตอนไปทำงานจะไม่ง่วงเหรอ ไม่เชื่อว่าเปเป้ตื่นมาคนแรก เพราะว่าตื่นตี 3ไงคะ งงปะ น้องโมไปโรงเรียนแล้ว
Nistevie Flina.
น้องโมไปโรงเรียนแล้วนะคะ
Shell. Stevie Flina.
น้องโมไปโรงเรียนแล้ว
Wasoda Clonor.
เอ้าไม่ทำงานเหรอ
<laughs> Lucy.
ไม่ไปทำงานเหรอ
Doda Vepi.
เหลือนี้ทำงานที่บ้าน
Bishi Pinoisa Moikform, huh?
Uba Conflibo Daba.
อ๋อ อันนี้วันหยุด
Wavu, Rus, Fasanoi, Valpim,
พี่แก้วไปทำงานเหรอคะ พี่แก้วทำงานเก่งๆนะคะ
Vonti.
จะได้มีตังค์มาซื้อเครื่องดนตรีนะคะ น้ำหนึ่งก็เฝ้าบ้านนะคะ
Yathruya Rolshba,
คุยกับพืชเหรอ
Lexinos,
เธอเหงาขนาดนั้นเลยเหรอ เอาบ่นเรื่องปัญหาอะ
Abimi Shrozis, Nuloy,
ว่าแบบยังไงใช้ทฤษฎีเดียวกับที่แบบว่า
Sistun Turib, Pithatow,
เปิดเพลงให้ต้นไม้ฟังแล้วต้นไม้จะมีความสุขต้นไม้จะเติบโตงอกงาม
Nurchel Quosanex, Yakalau Dunba,
เราก็เลยมาคุยเรื่องตลาดสด
Rugi Payun,
กับพืช
Taba Fondo.
อ่ะให้อาบน้ำแบบครุ่นคิดอุ้ยเรามีตังค์200แล้วเป๊ะเป๊ะเก่งอ่ะทำงานได้เงินมาตั้ง200อ่ะ
<laughs>
เอาน้องร้องไห้ น้องอาบน้ำร้องไห้ แต่เปเป้ปวดฉี่ <gasps> น้องโมอาบน้ำอยู่
Oh.
น้องโมอาบน้ำอยู่ <laughs> ก็เลยเดินไปสำนึกผิดนอกบ้าน ปวดฉี่ค่ะฮัลโหลเร็วๆรีบๆอาบค่ะ หิวข้าวไหมหิวข้าวใครคะเนี่ยฟรานซีน ใครคะ ฉันโทรมาเพื่อแจ้งให้คุณทราบว่าปู่ทวดของปู่ทวดของปู่ทวดของลูกพี่ลูกน้องคุณได้ล่วงลับไปแล้ว ปู่ทวดของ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 ลูกพี่ลูกน้องของคุณได้ล่วงลับไปแล้ว และด้วยเหตุผลบางอย่างท่านได้ทิ้งสมบัติมหาศาลไว้ให้คุณเชื่อโดยเฉพาะ คุณจะรับหรือไม่ ทุกคน มันหุบยิ้มไม่ได้เลย มันหุบยิ้มไม่ได้เลย แต่ว่าถ้าเราตอบอันนี้ ทุกคนว่าเราจะได้เงินมาไหม หรือเราต้องภายใต้เงื่อนไข เราต้องแบบ อย่าแสดงออกว่าเราแบบอยากได้เงินขนาดนั้นไหม เราจะได้มรดกอ่ะทุกคน เราต้องแบบมีเงื่อนไขไหมคะอย่างนี้ไหมหรือว่า มานี่มานี่ โอ้ย เรายังไงเนี่ย แต่ที่แน่คือไม่ขอบคุณนี่คือไม่ใช่ตัดออกเลยอุ้ยทุกคนเอายังไงเนี่ย เฮ้ย อุบยิ้มไม่ได้เลย เก็บทรงไม่อยู่ เก็บทรงไม่อยู่ <laughs> เอายังไงดีอ่ะ เอาอันนี้ เราต้องเก็บทรงภายใต้เงื่อนไข อุ้ยทุกคนเราได้ตังค์มาตั้ง 2,500 โอ้โหฉลาดมากคือว่า
Zorpal.
มันมีข้อแม้บางอย่างแต่หนึ่งในข้อแม้คือมันจะไม่มีข้อแม้ใดๆถ้าคุณถามว่ามีข้อแม้อะไรหรือเปล่าดังนั้นก็คือไม่มีข้อแม้อะไร เดี๋ยวนะใช่ไหม ก็คือมรดกมหาศาลของคุณปู่คือให้เงินเรามา 2,500 ปู่คะยังไม่พอซื้อ เตาอันใหม่เลยค่ะ อะไรคะแจ้งเตือนว่าไปทำงานค่ะไปทำงานเพื่อนนี่นักรองดีนุ้ยชุดน่ารักเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ชุดน่ารักนะคะนักรองดิน เอ๊ะเรามีจดหมายอะไรมาไหมไม่มีเนาะไม่มีโอเคยังไม่มี จ่ายเงินค่าห้องน้ำตอนเวลาพักสั้นๆโมบายเจอเงินตกอยู่บนอ่างล้างหน้าในห้องน้ำเธอควรเอาเงิน ไปเก็บในล็อกเกอร์ของเธอหรือเอาไปคืนครูใหญ่เพื่อหาเจ้าของ เงินในห้องน้ำมันไม่เยอะหรอกทุกคนเพราะฉะนั้นเราก็เก็บไว้เพราะว่าบ้านเราต้องการตังค่ะเนี่ย20 บาทเองปะโถเอ้ย สมมติจริงๆ อะไรอะไรนะโมบายโดดเรียน ใครบางคน การเรียนอย่าได้ถอยหนีโดยในวันนี้โมบายได้โดดเรียนจนทำให้ฉลาดน้อยและน้อยยิ่งขึ้นไปอีก โมบายโดดเรียนทำไม โมบายโดดเรียนทำไม
Ooh, Pokin.
โอ้ยอะไรใครโทรมาใครโทรมา
Huh.
มีข่าวลือว่าจะมีปาร์ตี้เจ๋งๆจัดขึ้นที่สวนชาเลตล่ะสนใจจะมากับฉันไหมอุ้ย คุณพี่หนวดติ่มคนนี้เขาชวนนะ สวนชาเลตคฤหาสน์ผีสิงว่ะ เราจะไปดีไหมนะ ยังไงสิ อืม โอเค ไปเลยเริ่มเลย ไปดีรออะไร โอ้โหปาร์ตี้อะไรฝนตกขนาดนี้พี่ ควบคุมเขาเหรอ
Gorba.
ได้รับทักษะเสน่ห์ว่ะถามว่าวันนี้เป็นยังไงบ้าง สรุปคุณพี่เขาทำอาชีพอะไรคะ
Parsagop Rebay? <laughs> Varnoi.
Oh, Fwib Joss.
Ah.
คุณพี่เขาเป็นนักการเมือง
Mampa Fuma. Raumo Ifta.
อ่ะและเขามีคู่สมรสแล้วค่ะจบ
Me, Ukte. Lipstone.
เลิกแยกย้าย
Sinus Dufuba. Felsen
อะไรอ่ะ
Ah.
Preche.
งานเลี้ยงเต้นสนั่นเวที
Huh. Oh.
อ๋อไปไหนอ่ะ งีบ เพื่อจะไปงีบที่ไหน อืมอย่าบอกเขาว่างีบกลางฝน ปาร์ตี้ที่มีกันอยู่2คน งีบ เพื่อน งีบ แล้วเพื่อนก็ตื่นแล้ว เพราะว่านางนี่มันมาชวนคุย กินข้าวได้ไหม ขวัญหนีดีฟอร์ ทำไมมันสำนวนมันเหมือนแบบน้ำหนึ่งขนาดนี้อะ คือกลับบ้านเถอะ เออ กลับบ้านเถอะ กลับบ้านยังไง กลับบ้านเถอะ ซิมนี้ไม่สามารถกลับบ้านได้ในขณะนี้ทำไมอะ ทำไมอะ อยากกลับบ้านอะแล้วยกเลิกปาร์ตี้หรอ ไปยกเลิก ยกเลิกเลย ยกเลิกกลับบ้าน จะกลับบ้าน จะกลับบ้าน น่ากลัวฟ้าจะผ่าอยู่แล้ว มีการเดินอ้อมหลังก่อนมาแอล กลับบ้านเลยค่ะ โอ้ เพื่อนวิ่งตาเหลือกไปหมดแล้ว เพื่อนไม่ต้องกลัวนะ เพื่อนไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรนะ เพื่อนวิ่ง หัวส้มแล้ว ขอโทษนะเพื่อน เรากลับบ้านเราดีกว่า ถึงบ้านเราจะไม่หรูหราใหญ่โตแต่บ้านเราก็ไม่ฝนตก โอ้ยพี่แก้วขยับมาใกล้เราด้วย
Dushel.
คิดอะไรเปล่าเนี่ย
Amoki Flan.
โอ้ยอะไร
Grow Zebna.
น่ากลัวมากน่ากลัวมาก
Shush. Wixon.
น่ากลัวมาก
Jongi Voba. Accusip.
เอา เอา เออ อะไรวะ เออ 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 แล้วพี่แก้ว มองขนาดนี้ก็กินเลยสิคะ น้องโมอาบน้ำเสร็จแล้ว ไม่ต้องให้ เดี๋ยวที่เหลือให้พี่แก้วจัดการล้างจานเราไปอาบน้ำ เราอาบน้ำเสร็จแล้วเราก็ นอนส่วนพี่แก้ว เนี่ยก็ล้างจาน พี่แก้วล้างจานอันนี้ให้ด้วยนะคะ
Skuna Mika.
ขอบคุณค่ะ หลอดพลังงานจะหมดแล้ว ไม่ใช่นี่ซิมนะ คนดู เสร็จแล้วทุกคนจบวันแล้ว บันทึกเป็น อันนี้ใช่ไหม อันนี้ของน้องใช่ไหม อันนี้ อันนี้ อ่ะ เฮ้ย ชาวแก๊ง ชาวแก๊งจ้า บันทึก ไม่แน่ใจว่าการบันทึกเกมทับ ใช่จ้า บันทึกจ้า ขอบคุณมากนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ที่อยู่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ประกาศจาก Official 5 Member Cast เกินตีน <laughs> อีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอคุณพี่ คุณพี่จะดักทางทำมาหากินของดิฉันทุกทางไม่ได้นะคะ